ไม่รู้จิ๊กซอว์จะช่วยได้ป่ะเราเรามาถึงเรามาถึงแหล่งแล้วครับ มาถึงแหล่งสรุปไม่ได้ว่านางเล็กนี่คือ คือใคร เพราะตอนนี้ที่แอบเช็ค ข้อมูลลับๆมาชื่อก็ไม่ปรากฏในทะเบียนราษฎร์นะครับ ดีครับป้าแป๋วอยู่ไหมครับ
นะตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่นะ
ถ้ามีชีวิตอยู่ก็จะประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบแปด
ทีนี้รุ่นแม่รุ่นพ่อก็จากกันไปหมดแล้วเรา โอ้เราก็รุ่นลูกแล้ว
และอนันต์อนันต์ฟอโต้มันอยู่ไหนครับสมัยก่อนจะมีร้านถ่ายรูปชื่ออนันต์ฟอโต้อยู่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่นี้มันจะเป็นแบบเป็นแบบมากๆตรงนี้ก่อนอันนั้นโฟโต้นู่นหน้าโรงพยาบาลนู่น
อนันต์ฟอโต้ที่อยู่ในรูปถ่ายเนี่ย ที่ เขาบอกว่าปิดไปนานปิดประมาณสี่สิบปีแล้วมันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะก็ไม่มีตัวตนแล้วตอนนี้นะฮะ ปิดแล้วเขาขายไปเลยว่ากิจการขายหายไปเลย
เขาเลิกกิจการเขาเลิกกิจการไปเลย
แล้ว แล้วเขาจะอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
ตัวคนก็ไม่อยู่
ตัวคนก็ไม่เคยเห็น
อ๋อตัวคนก็ไม่อยู่นะ อืมนี่นี่เขาเจ็ดสีฟอโต้นะโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ที่ ที่ทำการไปรษณีย์อุบลราชธานี สวัสดีนะครับ พอดีผมมาตามหาคนมาตามหาบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสอง ถนนพลแทนนะฮะ ที่เป็นบ้าน บ้านเช่าสมัยก่อนมีคุ้นๆไหมฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสอง ใช่ป่ะเล็กสินสาระ
นางเล็ก ไม่มีชื่อนี้เลยค่ะ
เพราะถ้ามีชีวิตอยู่นางเล็กเนี่ยจะอายุหกสิบแปด
ค่ะ
คือคนคนนี้มาสมัยเมื่อสี่สิบแปดปีที่แล้ว
ค่ะ
ลูกเขายกลูกสาวให้ชาวสหรัฐอเมริกาไปแล้วตอนนี้ลูกสาวเขาโตเป็นสาวเขาจะมากลับมาตามหาแม่ที่นี่
ค่ะ เล็ก นามสกุล
สินสาระ
ไม่มีค่ะ
อ๋อตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มี
ค่ะ
แล้วเคยคุ้นนามสกุลนี้ไหมส่งไปรษณีย์
ไม่คุ้นเลยค่ะ ไม่คุ้นค่ะ ไม่คุ้นหนูเป็นคนส่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
ทับหนึ่ง มันไม่มีเลขค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสอง
ทับสองก็ไม่มี
เหรออย่างนี้เราลื้อเก่าเราจะรู้ไหมเนี่ย
มันเป็นเลขเก่า
นี่เลขเก่าอ่ะพอคุณคุณมาถ้าเลขใหม่จะรู้ไหมว่ามันเป็นบ้านเลขที่ไหน
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะชื่อนี้
จะปล่อยคดีตันนี่เราก็จะตันเพราะเช็คทะเบียนราษฎร์และชื่อไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็มาไปรษณีย์ว่า ว่าบ้านเลขที่เก่า
บ้านเลขที่เก่าเลย
นี่นะอันนี้มันทะเบียนสูติบัตรรุ่นสี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ เรียกว่าคนที่อยู่ สมัยก่อนก็เกษียณไปแล้วถ้าคนรุ่นนั้นอ่ะ
ค่ะต้องไปถาม ต้องไปถามแปดสิบห้าค่ะ
แล้วที่ อ่าแล้วอะไรอีก
กับกับร้อยยี่สิบเจ็ดพลแทน
ร้อยยี่สิบเจ็ดนะ
ค่ะ ติดกับกิฟฟอรีนค่ะร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้กิฟฟอรีน เพราะว่าเขาเป็นยุคเก่าเขาเป็นยุคเก่าเขาสิหู
เมื่อสมัยนะสี่
สี่สิบ
สี่สิบแปดสี่สิบหกปี เขามอบลูกให้ฝรั่งไปที่สหรัฐตอนนี้ลูกเขาโต
ค่ะ
เพราะเพราะสมัย
ได้ดีเขาก็จะย้อนกลับมาหาแม่
ถ้าสี่สิบกว่าปีนั่น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ จี ไอ มาอยู่อุบล
น่า น่าจะ น่าจะใช่
ปีหนึ่งหกเป็นต้นมา
นั่นแหละประมาณนั้นปีนั้นเลย
ค่ะต้องไปถามไอ้บ้านเลขที่แปดสิบห้ากับร้อยยี่สิบเจ็ดคนแทนนี่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนยุคเก่า
คนเก่าคนแก่แถวนั้น
เขาจะรู้
นี่หนึ่งสองเจ็ด สวัสดีครับคุณอา ผมมาตามหาคนนะฮะพอดีเขาแนะนำมาลองมาถามบ้านเก่าแก่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ด เคย เคยรู้จักบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองไหม ถนนพลแพน เนี่ย เมื่อสมัยก่อนเมื่อสี่สิบหกปีที่แล้วเนี่ย คนคนนี้ชื่อเล็กเขายกลูกสาว ให้ฝรั่งไปที่เขาแม่เขายังมีชีวิตอยู่ก็จะอายุประมาณหกสิบแปดปี คุ้นคุ้นหน้าไหม
อ๋อ เขาเขาบอกเขาอยู่แถวไหนกัน
เขาก็บอกว่าอยู่แถวแถวถนนพลแพนเนี่ยแต่มันเป็นบ้านเลขที่ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสอง แต่เขาบอกว่า
แต่แต่ก่อนนี่มันมันสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะ
อืม แต่เขาบอกว่าลองมาถามบ้านเลขที่แปดสิบห้ากับบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดเขาคนเก่าแก่เผื่อจะมีข้อมูลเผื่อจะรู้
นี่ หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งนี่หนึ่งสองเจ็ดไหมครับเนี่ยใช่ไหมเนี่ยผมเห็นอยู่
ใช่ใช่อันนี้อันเลขที่บ้านเลขที่ใหม่เนาะ สมัยแต่ก่อนนี่มันสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะ
อ๋อ นั่นแหละ ที่ปรัชนีแนะนำมาว่าตรงนี้คนเก่าแก่อาจจะมีข้อมูลอาจจะรู้
ชื่อชื่ออะไรนะ
คนที่เราจะตามหาเนี่ยชื่อนางเล็ก สินสาระมีคุณนามสกุลสินสาระไหม
ไม่รู้จักเลยแล้วก็ถามยาย
นี่นี่ เออ เขายกลูกให้ฝรั่งไป เมื่อสมัยสี่สิบหกปีที่แล้ว เพราะเมื่อก่อนมันมีมันมีพวก จี ไอ มาอยู่ใช่ไหม ในย่านนี้เส้นเนี้ย
ใช่มีบ้านเช่าบ้านอะไรด้วย เราก็รื้อนี้ไปหมดแล้ว
อืม หรือไปนานมากก็เหรอ
นานแล้วค่ะ
ผมไม่คุ้นเลยนะสกุลนี้ก็ไม่คุ้น
นามสกุลอะไรนะคะ
สินสาระ
สินสาระไม่ไม่รู้จักค่ะ
โอ้โห
มันนานแล้วเนาะ
อืม
ไอ้นี่แหละค่ะเก่าแนวหน่อยเก่าตั้งแต่มีแต่ว่าจำจำไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
เนาะ
โอ้คนเก่าแก่ถ้าถ้าหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดมีคนเก่าแก่ขนาดนี้ไม่รู้ บ้านเลขที่แปดสิบห้าก็จะมารู้ว่า
ไม่รู้จักเลยค่ะ
โอ้โห
ลอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง
ค่ะลองเดิน
ลองดูอีกหน่อยนะเดี๋ยวหาแปดสิบห้านะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากคุณลุง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นี่ห้างอำเภออยู่ซ้ายมือ นี่ นู่นนะ หาปอต้านะครับผม เดี๋ยวให้ ให้ปลัดนะฮะเมตตาใช่ปะ เออปลัดเมตตา พงขยันนะฮะช่วยตรวจสอบให้อีกทีหนึ่ง แบบไม่รู้ว่าจะมีโอกาส ค้นตามได้ไหมแต่ตรงนี้ตามไม่ได้เดี๋ยวก็จะถามหาต่อไปถึง ปอแอนนานะ ก็คือลูกสาวเขาจะตามหาแม่นะครับ ครับผม รบกวนหน่อยนะครับ
ตามทะเบียนบ้านที่เขียนเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองคนแทน
อืม
เราเราดูภาพถ่ายไมโครฟิล์มตัวเก่านะไม่เจอค่ะ
เจอไหม
ไม่เจอค่ะถ้างั้นดู
ปีหนึ่งห้าหนึ่งหกไม่มีเลยเหรอ
อ่าถ้างั้นจะดูเป็นฐานปัจจุบันนะคะว่าเลขที่
ครับผมครับผม
สอง ถนนคนแทน ก็ไม่มีในฐานเหมือนเหมือนกัน
ฐานก็ไม่ได้ขึ้นว่าเลขที่อะไรเลย
ใช่ค่ะก็ไม่ขึ้นหนึ่งศูนย์สองทับสองถนนคนแทน
อ๋อ
มันก็ขึ้นบอกว่าไม่พบข้อมูล
โอ้เช็คทะเบียนสมรสก็ไม่ขึ้น
อ่าค่ะ
ไม่เคยได้คุ้นคุ้นนามสกุลนี้บ้างไหมที่อำเภอเนี้ย
ทะเบียนสมรสก็ อะไรนะ
ว่าเคยมีใครมาทำสังกรรมนามสกุลเนี้ยสินสาระเนี่ยมีคุ้นคุ้นไหม
สินสาระ
มีไหมมีคุ้นบ้างไหม
ไม่คุ้น เล็กสินสาระ คนแจ้งบอกว่าเป็นเจ้าบ้านเราดูประวัติแล้ว มีแต่ที่อื่นแต่ก็ตายแล้ว
หมายถึงคน
สำหรับคนแจ้งบอกว่าเป็นเจ้าบ้าน
คนไหน คน โยธีเหรอ
จ้ะ
โยธีเสียแล้ว
ค่ะ
เสียปีกว่าแล้วมั้ง
เสียแล้ว
แล้วคนชื่อเล็กนะครับติด มันมีอะไรบ้างไหมที่ว่าจะติดตามต่อ
ไม่ขึ้นอะไรเลยค่ะ
ไม่ขึ้นเลยเลยเหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตามหาที่ว่า
กรณีถ้าเราไปหาคริสตจักรก็ไม่มีใครรู้ก็ไม่รู้ เพราะมันรุ่นรุ่น
หนูหนูยังมีความคิดว่าเราต้องไปถามว่าคุณพ่อเนี่ย
ไปหาทีมงาน
ปีหนึ่งหกนี้ทำงานที่ไหนกับใครทีมงานคุณพ่ออาจจะรู้เพราะว่ารูปมันชัดเจน
อืม
ถ้าถามหนูนะ ตอนนั้นคือแม่ก็ทำงานที่แคมป์ไงทำงานร้านอาหารของแม่แม่แอนน่ะ
อืม อ๋อ
ก็เลย แล้วแอนก็เกิดหนึ่งหก
และและอายุพอๆกันเลยมั้ง
นี่เกิดหนึ่งหก
เท่ากัน
เนี่ยไม่เนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ย
หนึ่งแปดก็น้องสาวเกิดหนึ่งแปด
แล้วเนี่ยอายุไม่ใช่
เขาเกิดหนึ่งหกแต่แจ้งเกิดหนึ่ง
ไม่ใช่แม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 ่อายุหกสิบแปดปีเนี้ย
ก็ยี่สิบกว่าปีค่ะแม่ก็เจ็ดสิบกว่า
แม่ปอแอนเขาเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่ารุ่นพี่
แม่เกิดแปดเจ็ด
ครับก็หลังจากที่เรา ได้พบกับ ปลัด แอนนะครับเขาเรียกปอแอนเนี่ย ก็เลยเอารูปถ่าย ส่ง ฝากไว้ให้ไปให้ปอแอนไปให้แม่เขาดู ในชุมชนหลังวัดใต้กันก่อนนะครับเผื่อจะมีข้อมูลของนางเล็กเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็เจ๊เหม็นหามอ่ะ
หาดสวนยาอยู่ตรงไหนหาดสวนยา
ข้ามสะพานไปแล้วก็ถึงแล้ว
เราเลี้ยวเนี่ยเหรอ แล้วข้ามสะพาน
เสรีค่ะข้ามสะพานเสรีไปเลย
เขาเรียก
เลยอีนม
ไปเดี๋ยวเราไป บ้านหาดสวนยานะฮะ ตรงไปนี่นะ เลยตลาดไป แล้วเจอวงเวียนเลี้ยวซ้าย แล้วข้ามสะพานไปถึงเลย ครับผมขอบคุณครับ
ก็ถามต่ออีก
ครับครับ ลงไปข้างล่าง
มันจะมีแยกใหญ่ๆตรงไปแล้วเลี้ยว
พอดีผม มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาจะตามหาแม่เขาบอกว่าแม่เป็นคนที่อุบลเนี่ย พ่อเป็นฝรั่งเป็นลูกครึ่งและแม่เขายกให้ ให้ต่างประเทศไปแต่ตอนนี้เขาจะมาตามหาแม่คุ้นๆคนนี้มั้ยหน้าตาเมื่อปัจจุบันนี้อายุหกสิบแปดปีชื่อเล็ก เคยได้สามีฝรั่ง
โอ้จำไม่ได้
คุ้นไหมครับผู้ชายผู้หญิงคนนี้
เขาบอกเขาอยู่ชุมชนทางใต้เหรอคะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าที่ชุมชนหาดวัดใต้มันจะมีกรณีอย่างที่มีเป็นเมียฝรั่งอะไรมาอยู่กันเยอะ ทำไมสมัยก่อนเขาอยู่ถนน
แมนแมนมีอยู่ดอกให้ลงไปถามข้างล่างค่ะ
เหรอ
ค่ะตรงไปเลยแล้วก็เลี้ยวขวา
ตรงสุดสุดทางเหรอหรือมัน
สุดเลยมันจะเป็นแยกไปอย่างนี้
เออเลี้ยวขวาไป
เลี้ยวขวาลงไปเลยมันจะเป็นแยกใหญ่
ไปถามหาบ้านชื่ออะไรนะ ที่เคยมีสามีฝรั่ง
นั่นน่ามันบอกแต่ว่าอีแหม่มมันอายุหลายเหรอเนี่ย ห้าสิบกว่า
อันนี้ประมาณหกสิบ
อันนี้หกสิบแปดคนนี้ตอนปัจจุบันนี้หกสิบแปดตอนนี้อายุยี่สิบ ภาพตอนอายุยี่สิบ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เขาหกสิบแปดแล้ว
สิบแปดตั้งแต่เขาเฒ่าแต่รุ่นยายหวดเลย
เออลงไปถามข้างล่างเลยค่ะ
ลงไปถามข้างล่างเหรอ
ค่ะตรงไปเลย
ข้างล่างดีกว่าข้างบน
ไปสุดทางสุดสุดไหมสุดไหม
จะเป็นแยกอย่างนี้
อ่า
เลี้ยวขวาไปเลยลงไปเลย
เอาไปถึงเนี่ยไปถึงแยกก็เลี้ยวขวา
ค่ะค่ะตรงไปอีกไม่ถึง ประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละ
อ๋อเลี้ยวขวานี่เลย
ค่ะลงไปเลยค่ะ
ไปหาบ้านยายแหม่มยายหวดเนี่ยนะ
ลงไปถามแถวเท่านั้นนั่นแหละ
อ๋อ
พวกอายุมากเขาจะรู้
อ๋อแต่มีแนวโน้มว่าเคยที่คนเป็นมีแฟนฝรั่งเขาเคยไปอยู่ที่ อ๋อมีนะ งั้นขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับอันนี้เขาเรียกชุมชนอะไรครับ
อันนี้ข้างบนนี้ไม่ใช่ชุมชน
อ๋อแต่ข้างล่างอ๋อครับครับครับขอบคุณครับบ้านยายหวดอยู่หลังไหนครับ
บ้านต้นมะยมอะค่ะ
ต้นมะยม
นี่
สวัสดีครับนี่บ้านป้าหวดหรือเปล่า
จ้า
ป้าหวด มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่สหรัฐอเมริกาเขามาตามหาแม่ที่ประเทศไทย เขาบอกแม่เคยมีสามีฝรั่งแล้วเมื่อสี่สิบหกปีที่แล้วเขายกลูกสาวให้ชาวสหรัฐอเมริกาไป ป้าเคย เห็นคนนี้ไหม ชื่อเล็กสมัยก่อนปัจจุบันอายุหกสิบแปดปี เขายกลูกให้ฝรั่งไป
มีคนหนึ่งอยู่ อยู่ที่ท่ากกเสียว เขาบอกว่ามีมีฝรั่งนี่แหละ ให้ลูกฝรั่งไปให้ให้ลูกฝรั่งไป
ชื่ออะไรนะคะ
เขาชื่อไอ้ติ๋วไม่ใช่คนนั้น คนนั้น เอ่อแม่เขา แม่เขาเป็นเดี๋ยวนี้เป็นอัมพาต
เขา อายุประมาณ
ถ้าลูกให้ไปเหรอ
เขาให้ลูกฝรั่งไป
นานหรือยัง
นานแล้วเขาตั้งแต่นานๆนู่นเลย
ก็คนที่เป็นอัมพาตตอนปัจจุบันเป็นอัมพาตใช่ไหมอายุประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบยัง หกสิบหกสิบแปดไหม
สงสัยอย่างนั้นเลยค่ะ
หน้าคุ้นๆอย่างนี้ไหม
จะรับไหมน้อง
ชื่อ
จะพาไปหาเขาไปไหม
ไปดิ โอ้โหสุดยอดผมมาตามหาคนเนี่ยมันต้องตามอย่างนี้
พ่อมากคือพลับ
นี่นี่คือพี่เล็กหรือเปล่า
อันนี้คนชื่อเล็ก อายุหกสิบแปด
ใช่
มีไหมมีคนชื่อเล็กไหม